ถ้าวันหนึ่งเกิดฉันเป็นอะไรไป สมบัติทุกสิ่งทุกอย่างก็จะตกเป็นของเธอโดยอัตโนมัติ อันนี้จริงหรือไม่ ตามไปฟังเลยค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ฝนก็สิมาเว้าเรื่องพินัยกรรมให้ฟังนะคะว่าพินัยกรรมสำคัญหรือไม่ แล้วจำเป็นต้องทำหรือไม่นะคะ ในกรณีนี้คือประสบการณ์ตรงของฝนเองโดยตรงเลยนะคะ ก่อนที่จะเว้าถึงพินัยกรรม ฝนจะเกริ่นบอกไว้แรกๆเลยนะคะ ว่าฝนกับแมทเริ่มต้นจากศูนย์มานำกันนะคะ ไม่มีใครมีสมบัติก่อนแต่ง สักชิ้น ฝนกับแมทมาสร้างที่นี่มาสร้างฐานะด้วยกันที่นี่ หลังจากเราแต่งงานกันแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นแมทถึงกล้าพูดได้เต็มปากว่าถ้าฉันเป็นอะไรไป สมบัติทุกสิ่งทุกอย่างก็จะตกเป็นของเธอโดยอัตโนมัติ ไม่มีแบ่งให้คนอื่น แม้กระทั่งลูกติดของแมทนะคะ อันนี้คือแมทพูดเพราะเป็นสมบัติที่เราหาและเก็บมาด้วยกัน อันนี้คือที่แมทบอกฝน แต่เรื่องจริงแล้วไม่ใช่ค่ะ สมบัติทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณมี ถ้าไม่มีชื่อร่วมหรือไม่มีชื่อผู้รับผลประโยชน์ในนั้น อย่างเช่น บัญชีเงินในธนาคาร หุ้นของบริษัท บัญชีเงินเกษียณอายุ ชื่อรถ ชื่อบ้าน ชื่อทุกสิ่งทุกอย่างที่คนซื้อที่มีมูลค่าที่ตีเป็นราคาได้ ถ้าไม่มีชื่อผู้รับผลประโยชน์ ทุกสิ่งทุกอย่างก็ต้องขึ้น probate นะคะ probate หมายถึงการพิสูจน์พินัยกรรม เราต้องแต่งตั้งทนายความ เราจ้างจ้างทนายความขึ้นมา เพื่อขอยื่นเป็นผู้จัดการมรดก ในกรณีของฝนนี่คือฝนต้องยื่นเป็นผู้จัดการมรดก ขอเป็นผู้จัดการมรดกต่อศาลนะคะ แล้วก็ได้รับอนุมัติ ฝนก็เป็นผู้จัดการมรดกเขายื่นเรื่องขอเป็นผู้จัดการมรดกปุ๊บนะคะ ทนายความก็จะเดินเรื่องให้เราหลังจากนั้นทนายความผู้พิพากษาของศาลนะคะ เขาก็สิแต่งตั้งทนายคนกลางขึ้นมาดูแลมีหน้าที่ดูแลแล้วก็ search หาลูกติดของสามีเรานะคะ ว่าสามีเราน่ะแต่งงานมากี่ครั้ง แต่งกับใครชื่ออะไรพศอะไรกี่ปีนะคะ เขาก็จะ search หามีหน้าที่ search หาเพื่อเพื่อกันว่าเฮาปกปิดหรือเปล่าว่าลูกเขาลูกติดเขามีมากกว่าหนึ่งคนหรือสองคนในการอาจจะมีส่วนในการรับมรดกอหย่างประมาณนี้นะคะทนายความคนกลางเขาก็จะเป็นคนรักษาผลประโยชน์ของเด็กน้อยของลูกติด พวกนี้แม้กระทั่งลูกของเราเองนะคะ ที่ยังบ่บรรลุนิติภาวะ หลังจาก search หาอหย่างแล้วทุกสิ่งทุกอย่างลงโตแล้ว มาถึงขั้นตอนการแบ่งสมบัตินะคะ สมมติว่าคุณมีเงินในบัญชีห้าหมื่นเหรียญแล้วบ่มีผู้รับผลประโยชน์ เงินห้าหมื่นเหรียญนั้นก็คือภรรยาสามีภรรยาก็คือแมทห้าสิบเปอร์เซ็นต์ฝนห้าสิบเปอร์เซ็นต์ส่วนของฝนก็คือเป็นของฝน แต่ส่วนของแมทห้าสิบเปอร์เซ็นต์นี่คือต้องตกเป็นลูกต้องตกเป็นลูกของลูกสี่คนนะคะ ลูกติดสามและลูกของฝนอีกหนึ่งคนเป็นสี่คน ส่วนของพ่อลูกจะได้รับไปนะคะ คือสี่คนหารไปนะคะ เท่ากับเงินห้าหมื่นหารสองก็เท่ากับยี่สิบห้า สองหมื่นห้านะคะเราก็ของแมทนี่ลูกสี่คนต่อหารไปสี่คนนี่หารสองหมื่นห้าจะได้คนละจักบาท เช่นเดียวกันกับทรัพย์สินอย่างอื่นนะคะ เช่นบ้านรถที่ดินทุกสิ่งทุกอย่างของของทุกสิ่งทุกอย่างที่มูลมีมูลค่าที่ตีค่าเป็นเป็นเงินได้นะคะ ก็คือสามีห้าสิบภรรยาห้าสิบบ้านก็สามีห้าสิบภรรยาก็มีสิทธิ์ห้าสิบเปอร์เซ็นต์คือบ้านของฝนนี่เอ่อยังผ่อนอยู่นะคะ ยังผ่อนอยู่ตอนที่แมทยังตอนเสียชีวิตใหม่ๆเฮายังผ่อนบ้านกันอยู่นะคะ ในกรณีนี้ฝนก็ผ่อนไปเรื่อยๆ แต่ว่าในเมื่อเฮาแบ่งกันแล้วฝนฝนอยากเป็นอิสระจากลูกบ้านก็ยังส่งเพราะว่าบ้านก็ต้องเป็นชื่อร่วมทั้งหมดนะคะ ลูกสี่คนก็แม่อีกคนหนึ่งก็ต้องเป็นห้าคนที่ที่มีสิทธิ์ในบ้านหลังนี้ ที่มีชื่อในบ้านหลังนี้ ฝนก็เลยตัดสินใจเอ่อซื้อบ้านออกจากเด็กน้อย ทุกคนเลยแม้กระทั่งลูกของตัวของเองแม้กระทั่งแต่งไทยนะคะ แม่ฝนก็ต้องซื้อบ้านออกเขาตีราคามาบ้านมาสมมติว่าสองแสนเหรียญก็แสนเหรียญก็เป็นของลูก อีกแสนเหรียญก็เป็นของแม่ ฝนก็ต้องซื้อแสนเหรียญก็ต้องจ่ายไปอีกแสนหนึ่งนะคะค่าบ้าน แล้วแสนหนึ่งนั่นก็ต้องลูกสี่คนก็ไปตีละไปหารกันนะคะ แสนเหรียญก็ได้คนละสองหมื่นห้าเหรียญเอาง่ายๆคือถ้าฝนถ้าฝนบ่ซื้อบ้านออกจากลูก ฝนก็ยังต้องมีพันธะผูกพันกับลูก ต้องรายงานศาลทุกปีทุกปี อันนี้ก็มันก็สิยืดเยื้อนะคะ มันสิบ่จบแล้วมันก็สิยากเขาก็ต้องเลี้ยงทนายความคนกลางไว้เขาก็ต้องจ่ายเงินเขาทุกปีทุกปีนะคะ แล้วก็รถก็คือกันค่ะ อันไหนที่เป็นชื่อชื่อชื่อของแม่คนเดียวที่ต้องที่ต้องแบ่งลูก ทุกสิ่งทุกอย่างฝนต้องซื้อออกนะคะ มีอย่างที่ฝนซื้อออกในจากลูก มีเจ็ตสกี มีรถ มีบ้าน มีเฟอร์นิเจอร์ในบ้าน ตีเป็นราคา เป็นตีเป็นมูลค่าเงินเลยค่ะ ตีเป็นมูลค่าเงินออกมา แล้วฝนก็ซื้อออกมาเลย เป็นชื่อฝนของคนคนเดียว พอจะซื้อมาปุ๊บ เปลี่ยนเป็นชื่อฝนชื่อฝนชื่อฝน ทุกสิ่งทุกอย่างเป็นชื่อฝน ตอนนี้ก็คือเคลียร์แล้วเป็นชื่อฝนทุกอย่าง คือตอนนี้ฝนมีสิทธิ์เฮ็ดหยังก็ได้ ฝนจะขายบ้านก็ได้สิขายรถก็ได้บ่ต้องรอให้เด็กน้อยมาเซ็นเอกสารยอมรับอนุมัตินำว่าฝนสิขายบ้านว่าฝนสิขายรถ คือฝนมีสิทธิ์ร้อยเปอร์เซ็นต์เพราะว่าเป็นชื่อของฝนหมดแล้วนะคะ ตอนนี้ก็คือถือว่าจบจบสิ้นจากมรดก การแบ่งมรดกก็คือจบ ก็ใช้เวลายืดเยื้อมากเลยนะคะฝนจะบอกให้ยืดเยื้อมาถึงจนสองปีเกือบสามปีค่ะ จนกว่าแมทเสียชีวิตจนจิครบสามปีวันที่ยี่สิบเจ็ดนี้นะคะก็เสร็จช่วงต้นปีนี้เองค่ะก็เกือบสามปีใช้เวลาทั้งเบิดนะคะ ในกรณีที่ว่ามีพินัยกรรม คือมันยากค่ะ แล้วก็ค่าใช้จ่ายก็สูง ค่าทนายความก็แพง เพราะฉะนั้นฝนอยากบอกว่าให้พากันตื่นโตนะคะ คุยกับสามีคุณบ่แม่นว่าอยากให้ฝ่ายหนึ่งฝ่ายไหนตายเด้แต่ว่าเฮ็ดไว้ดีที่สุดค่ะ เพราะว่าลูกเมียคนอยู่ข้างหลังเขาจะได้ไม่ลำบาก เขาสิบ่ลำบากนะคะเฮ็ดไว้เชื่อฝน เพราะว่าอันนี้เป็นประสบการณ์ตรง แล้วอีกอย่างคือฝนอยากให้คุณศึกษาข้อมูล ศึกษากฎหมายของเมืองที่คุณคุณที่คุณอยู่ประเทศที่คุณไปอยู่ ให้ศึกษาข้อมูลกฎหมาย กฎหมายระหว่างสมรส กฎหมายการสมรส กฎหมายมรดก กฎหมายที่ดิน อยากให้ศึกษาไว้เลยค่ะ แต่ละเมืองแต่ละรัฐกฎหมายสิบ่คือกันนะคะ อันนี้ก็อย่าพากันนิ่งนอนใจ คุยกับสามีค่ะ ถ้าเฮ็ดพินัยกรรมได้เฮ็ดค่ะ เฮ็ดเลย เพราะว่ามันบ่ได้เสียหายหรอก จ่ายแหน่ก็ก็บ่เป็นหยังก็ต้องจ่าย จ่ายทนายความก็ต้องจ่ายเขานะคะ เฮ็ดไว้ค่ะ มันจะได้บ่บ่มีปัญหาอะไรบ่ยืดเยื้อ แม้กระทั่งคุณมีพินัยกรรม คุณก็ต้องขึ้น probate คุณก็ต้องยื่นต่อศาลเกี่ยวกับการจัดการมรดกทรัพย์สินมรดกนะคะ คุณก็ต้องเฮ็ด probate แต่ว่ามันสิบ่ใช้เวลาโดนค่ะ มันก็สิง่าย มันก็สิเป็นเคสตัวอย่าง มันก็สิบ่ได้ยากคือของฝน ในกรณีของฝนนี่คือยากนะคะ แล้วก็ยืดเยื้อ กว่าจะตรวจสอบอันนั้น ตรวจสอบอันนี้ หลายอย่างค่ะ กว่าสิผ่านแต่ละอย่าง นั่นแหละ ฝนอยากฝากให้ทุกคนแบบว่าตระหนักถึงเรื่องนี้นะคะ ว่ามันสำคัญสำคัญอีหลี แล้วก็มีอีกหลายเรื่องนะคะ ที่ฝนจะมาเว้าให้ฟังว่า อันไหนที่คุณควรจะเฮ็ดก่อนที่คุณจะมาเมืองนอกหรือว่าไปอยู่ต่างประเทศ ศึกษาอีหยังไว้แหน่อีหยังที่คุณควรสิสิสิศึกษาอีหยังคุณควรสิเฮ็ดอีหยังคุณควรสิเป็นนะคะ เดี๋ยวฝนจะมาเว้าต่อให้ฟังนะคะ อันนี้ก็เดี๋ยวสิขอพักไว้แค่นี้ก่อนแล้วก็ฝนสิมาเฮ็ดคลิปใหม่ต่อให้เบิ่งนะคะว่าเมื่อคุณมาอยู่เมืองนอกก่อนที่คุณจะเดินทางไปต่างประเทศอีหยังที่คุณควรสิเป็นควรสิฮู้อันไหนสำคัญสำหรับการใช้ชีวิตอยู่เมืองนอกนะคะขณะคลิปนี้ฝนก็จะฝากไว้แค่นี้ก่อนนะคะ ฝนขอเสริมอีกอีกหน่อยนึงนะคะลูกฝนสองคนคนคนหน่อยเขายังบ่บรรลุนิติภาวะนะคะ เขายังไม่ได้ครบสิบแปดปีบริบูรณ์ก็น้องเต็งไทยก็บ่ได้ครบสิบแปดปีนะคะเงินมรดกของเขาก็จะอยู่ในศาลนะคะ ธนาคารธนาคารศาลธนาคารศาลเขาก็จะเป็นคนดูแลแล้วก็สิเป็นได้ดอกเบี้ยนะคะแต่ดอกเบี้ยก็บ่สูง แต่เงินก็สิปลอดภัยบ่สูญหายไปไหนเราแม่ก็บ่มีสิทธิ์ไปเอาเงินของลูกมาใส่ก่อนที่เขาจะครบแปดสิบแปดปีบริบูรณ์นะคะบ่มีใครสามารถเอาเงินเด็กน้อยออกมาได้อ่าแล้วก็พี่คนใหญ่สองคนก็เขาบรรลุนิติภาวะแล้วเขาก็สามารถเฮ็ดหยังกับเงินเขาได้เขาสามารถเอาเอาอ่าหุ้นไปลงทุนหรือไปเฮ็ดหยังก็ได้นะคะก็แม่ก็บ่ได้เกี่ยวในส่วนนั้นก็คืออันนี้ก็คือการดูแลของศาลที่ว่าสิทธิของเด็กน้อยนะคะ เพราะว่าบ่มีใครมีสิทธิ์ไปเอาของเขาได้คือกัน อันนี้ก็ถือว่าดีในระดับหนึ่งค่ะผลไปละค่ะค่าสั่งกะซ้ำนี่ค่ะ สวัสดีค่ะ เอาแม่นยังล่ะ ให้ท่านผู้ชมเบิ่งลูกมันอีหยังมีอีหลาเอาหยังมาคุณน่ะแม่บอกว่าแม่สิเฮ็ดวิดีโอเด้ออีหลาอย่าเสียงดังเด้ออีหลาก็เงียบให้ดีดี
Sa.
ว้ายอย่ามาจัดขาแม่จิล่ะเอาไปแม่ไปกันเด้อบัดนี้สวัสดีค่ะคุณผู้ชมก่อนลูกสวัสดีค่ะ
And you bye, Snapper.
โอเคเฮ้ยคักเนาะให้แม่ซื้อขนมให้เพิ่นว่า